เป็นงานเดรสนะคะ ตัวนี้เป็นงานเดรสคอเหลี่ยม โทนสีชมพูหวานแหวว เป็นงานแบบ ชมพูพีชไหมคะ เขาเป็นแบบชมพูเข้มๆนิดหนึ่งอะคุณลูกค้าสวยมากนะ เป็นงานสวยมากๆ detail เป็นงานคอเหลี่ยมแล้วตรง ไหล่ตรงนี้ค่ะ เป็นยางยืด ใส่สบายแน่นอนคุณลูกค้าขาแล้วแต่งเป็นงานโบค่ะ ประดับช่วงอกแบบนี้ ตัวโบเป็นงานเข็มกลัดนะคะ ถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบสามารถถอดออกได้นะ น่ารักมาก แล้วตัวลายผ้าค่ะ เขาจะเป็นลายโบสีแดงน่ารักน่ารักแบบนี้ ตัวนี้น่ารักมาก ดูสวย ดูคิ้วมากๆคุณลูกค้าจ๋า ใส่แล้วดูดี ใส่แล้วดูสดใสเลย detail เป็นแขนสั้นแบบนี้นะคะ ผ้าปลายแขนช่วงปลายแขนจะเป็นยางยืดแบบนี้ค่ะ มีซิปซ่อนด้านข้างให้ด้วย ช่วยให้สวมใส่สะดวกมากยิ่งขึ้นนะ ด้านหลังจะเป็นงานเรียบเรียบแบบนี้นะคะ เป็นลายโบน่ารักน่ารักเล็ก ๆ แบบนี้ทั้งตัวเลยคุณลูกค้า น่ารักมาก น่ารักสุดๆเลย เหลือสามไซส์นะคะ ตัวนี้ มีสามไซส์คือไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล อกหน้าผ้า สี่สิบสี่ สะโพก ห้าสิบ นะคะ สี่ เอ็กซ์ แอล อกหน้าผ้า สี่สิบหก สะโพก ห้าสิบสอง ห้า เอ็กซ์ แอล อกหน้าผ้า ห้าสิบ สะโพก ห้าสิบหก จ้ะ ความยาวรุ่นนี้อยู่ที่ สามสิบเจ็ด ถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า นะจ๊ะ เนื้อผ้าไม่ยืด เป็นเดรสทรงสั้นค่ะ มีซับด้านในให้ทั้งตัวค่ะ ผ้าสวยมากคุณลูกค้า การตัดเย็บการเดินด้ายก็คือเนียบสุดๆ คุณลูกค้าคะตัวนี้แนะนำเลยมีสามไซส์คอลเลกชันใหม่นะคะ